สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเรื่องง่ายๆให้กลายเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวกันดีกว่า <laughs> ในโลกแห่งการลงทุนนั้นมีสินทรัพย์มากมายทั้งตราสารหนี้ หุ้น สินค้าโภคภัณฑ์ และสินทรัพย์อีกหลายอย่างประเภทเลย การลงทุนนั้นไม่จำกัดทั้งเวลา เงิน เงินจะมากน้อยแค่ไหนก็สามารถลงทุนได้ เพียงแค่ลงทุนด้วยพลังแห่งอัตราผลตอบแทนทบต้น บวกกับความอดทนทุกสินทรัพย์ก็สามารถเติบโตและให้ผลตอบแทนได้ครับ แม้ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่แปลกขนาดไหน เช่น พวกปลาคาร์ฟหรือไวน์ พระเครื่องก็สามารถให้ผลตอบแทนได้เหมือนกันนะครับ นี่คือคลาสที่ เจ็ด ของโครงการ The Influencer Financial and Investment และให้เดาว่ารอบนี้ใครมาสอน คำตอบก็คือคุณกวีชูกิจเกษม มาสอนเป็นคลาสแรกเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น โอเคครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตพักโฆษณากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ลงทุนกับบลพายเริ่มต้นสบายเทรดได้ smart ได้ประสบการณ์ที่ดีในการลงทุนในครั้งแรก เปิดบัญชีด้วยตัวเองง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลารวมทุกสินทรัพย์ในแอปเดียว ทั้งหุ้นไทย หุ้นนอกกองทุนรวมตราสารหนี้ ทีเฟก และอื่นๆ สามารถศึกษาข้อมูล ของ พี ไอ Financial ได้เพิ่มเติมที่เว็บนี้เลยครับ บึ้ม ตลาดหุ้นคืออะไร ตลาดหุ้นคือตลาดที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนหุ้น โดยในตลาดแรกหรือ primary market จะเกิดจากการที่ ผู้ประกอบธุรกิจที่ต้องการระดมทุนจากการออกหุ้นเนี่ยจะนำหุ้นลงมาเสนอขายให้กับนักลงทุน นักลงทุนตลาดแรกก็จะซื้อหุ้นไป พออยากขายหุ้นก็จะนำไปขายในตลาดหุ้น secondary market หรือตลาดรองที่ผมจะเรียกง่ายๆว่าเป็นตลาดมือสองแล้วกันนะครับ พอเอาไปขายปุ๊บนักลงทุนตลาดมือสองเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อหุ้นไป แล้วก็นำมาซื้อขายซื้อขายกันต่อแลกกับเงินแลกกับหุ้นแลกกับเงินแลกกับหุ้นก็จะเป็นระบบแบบนี้ครับ ส่วนตัว primary market นั้น หลังจากผ่านการซื้อขายครั้งแรกไปแล้ว ก็จะจบไปเลย การลงทุนหุ้นนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองแบบสองวิธี หนึ่ง นักลงทุน นักลงทุนคือผู้ที่มีความตั้งใจที่จะถือหุ้นในระยะยาว หรือยาวมากตราบใดที่คุณภาพของหุ้นตัวนั้นยังไม่เปลี่ยนไปและธุรกิจยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตอยู่ โดยปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนนะครับขายหุ้นมีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือหุ้นตัวนั้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่แย่ชนิดกู้กลับไม่ได้ และสองก็คือ เจอหุ้นตัวอื่นที่ดีกว่าแหละเงินไม่พอไม่มีเงินเย็นเหลือ ก็เลยขายหุ้นตัวเก่าออกมา แล้วเอาเงินไปซื้อหุ้นตัวใหม่แทนครับ นักลงทุนแบบที่สองนักเก็งกำไร ซื้อหุ้นถูกๆวันนี้ไปขายต่อแพงๆในวันพรุ่งนี้ โดยเราเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งนักลงทุนและนักเก็งกำไรในคนเดียวก็ได้นะครับ แต่เราต้องจัดสรรบริหารพอร์ตให้ดี แบ่งการลงทุนให้ชัดเจน และมีวินัยซื้อตามแผน ขายตามแผน มีความสุขกับการลงทุนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสายไหนก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้เหมือนกันครับ แต่ในคลาสนี้ คุณกวีจะเน้นไปทางฝั่งของ นักลงทุนเน้นคุณภาพ พื้นฐาน มูลค่า หรือ วี ไอ Value Investor มากกว่า ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนนะครับ เราต้องปรับนิสัยของตัวเองก่อน เราต้องมีความสุขกับการลงทุน ใช้เงินเยี่ยงทาสไม่ใช่เป็นทาสของเงิน ที่ต้องไปนั่งหามันอยู่ตลอด ทำให้เราต้องเครียด กล้าตัดสินใจ คิดบวก อดทน รักษาสุขภาพให้แข็งแรง ไม่อย่างนั้นถึงจะมีผลตอบแทนมากแค่ไหน ถึงจะมีเงินมากเท่าไหร่ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง เงินที่เราลงทุนไป ก็แทบไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาเลย เนื่องจากมันไม่มีเวลาให้สร้างผลตอบแทนขึ้นมาครับ เลือกธุรกิจที่เรียบง่าย ใกล้ตัวจากของที่อยู่ในบ้านเรา จากสิ่งที่เราใช้กันอยู่รอบตัวนี่แหละครับ ตื่นเช้ามาใช้อะไรก็นำมาพลิกข้างซองดูว่า มันเป็นบริษัทจำกัดมหาชนหรือเปล่า ลองศึกษาลงรายละเอียดลึกดูว่าทำอะไรมีโอกาสเติบโตได้ไหม จากนั้นก็นำมาวิเคราะห์ ในละวิธีที่เราใช้วิเคราะห์กันก็จะเป็นแบบประเมิน Five Force Model เพื่อหาความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรม จุดอ่อน จุดด้อย จุดเด่นครับ ข้อแรกเจ้าของวัตถุดิบหรือซัพพลายเออร์มีอำนาจต่อรองสินค้าขายกับบริษัทมากแค่ไหน บริษัทบางเจ้าเป็นบริษัทเล็กๆ ก็ไม่สามารถไปต่อรองกับเจ้าของวัตถุดิบให้ลดราคาสินค้าได้ บางเจ้าก็ใหญ่หน่อยก็สามารถต่อรองได้ แต่ข้อนี้ถ้าต่อรองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ข้อต่อไปสำคัญกว่านี้อีกครับ ข้อที่สอง ความสามารถในการต่อรองราคาของลูกค้า power of customer ถ้าเราปล่อยให้ลูกค้าของเราเนี่ยต่อรองราคาสินค้าที่เราจะขายไปมากๆ แน่นอนครับ มันทำให้เราขาดทุน และเหมือนกันในสำหรับบริษัทมหาชนแล้ว หากโดนต่อรองราคาไปมากๆ และกำไรมาลดลง gross profit margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นมาลดลง สุดท้ายแล้วกำไรสุทธิที่จะมาให้นักลงทุนก็ไม่มี ข้อที่สาม บริษัทนี้เป็นผู้นำอย่างวิกฤตหรือไม่ และการแข่งขันในอุตสาหกรรมสูงมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตขึ้น จะเกิดภาวะเศรษฐกิจล้มละลาย เกิดภาวะอะไรขึ้นก็ตาม แต่อัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทยังต้องคงที่ stable อยู่เสมอ แม้ว่าบริษัทไหนก็ตาม ที่ไม่สามารถรักษาได้ ก็แปลว่ามีอำนาจที่น้อยในการที่จะอยู่ต่อไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งการลดราคาสินค้า ส่วนบางบริษัทที่ไม่ลด gross profit margin ลง ยังสามารถรักษา stable ได้แม้กระทั่งจะเกิดวิกฤตขึ้นก็ตาม บริษัทนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและเหมาะสมกับการลงทุนครับ ข้อที่สี่ มีคู่แข่งเข้ามาเยอะไหม แล้วพอเข้ามาแล้วรอดหรือเปล่า คู่แข่งที่เข้ามาเป็นแบบไหน บางบริษัทที่เข้ามาในตลาดจำกัดมหาชน ต้องการชื่อว่าเป็นมหาชนจะได้กู้เงินให้ง่ายขึ้น บางบริษัทเข้ามาต้องการระดมทุนไปทำกิจการต่อ บางบริษัทเข้ามาเพื่อต้องการขายหุ้นตัวเองทิ้ง เนื่องจากบริษัทตัวเองน่าจะหมดโอกาสการเติบโตแล้ว แต่บางบริษัทเข้ามาได้เปรียบทางด้านต้นทุน ได้เปรียบทางด้านลูกค้า branding นี่นะครับ น่ากลัวต้องคอยจับตาอยู่แบบตลอดครับ และข้อที่ห้ามีสินค้ามาทดแทนได้หรือเปล่า สินค้าบางอย่างถึงแม้จะไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ แต่ มันก็มีความ special ในตัวมันเอง เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีอย่างอื่นมาแทนที่ก็ได้ แต่ คนก็ยังกินอยู่ น้ำอัดลม ช้อปปิ้งของออนไลน์ หมากฝรั่ง ของพวกนี้ถึงแม้จะมีของอย่างอื่นมาทดแทนได้ แต่คนก็ไม่เปลี่ยนไปเนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ตราบใดที่พฤติกรรมของผู้บริโภคยังไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าจะมีสินค้ามาทดแทนแล้ว ก็ยังสามารถลงทุนในหุ้นแบบนี้ต่อได้ครับ การเป็นนักลงทุน วี ไอ ที่ดีต้องไม่สนใจ การเคลื่อนไหวของตลาด และไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นั่งเก็บหุ้นราคาต่ำกว่ามูลค่าไปเรื่อยๆ อย่างมีวินัย แม้ว่าเราจะเจอวิกฤตที่ทำให้หุ้นตกดิ่งลงไปแค่ไหน แต่หุ้นที่เราถือมันยังดีอยู่ ยังให้ผลตอบแทนยังจ่ายปันผล ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกหลังจากเกิดวิกฤต เราก็ต้องแข็งใจไว้ครับ ไม่ขายซื้อต่อไป และเรายังยังสามารถทำอย่างนี้ได้อีกเนี่ย นำผลตอบแทนที่ได้มาเป็นเงินเป็นผลหรืออะไรก็ตามกลับไปซื้อหุ้นอีก อัตราผลตอบแทนทบต้นก็จะส่งผลให้เราในที่สุดครับ การลงทุนอย่างมีวินัยไปเรื่อยๆนำเงินปันผลที่ได้มากลับไปซื้อหุ้นอีก การลงทุนของเราจะเริ่มส่งผลกระทบไปทางที่บวก หลังจาก สิบห้า ปีแรกผ่านไปแล้วยังได้ผลตอบแทนอยู่ไปเรื่อยๆในทุกปี อัตราผลตอบแทนทบต้นจากเงินปันผลที่เรานำกลับไปซื้อหุ้นก็ทำให้เราได้คืนทุน และสุดท้าย เราก็จะมีผลตอบแทนไว้ใช้กินอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลหรือส่วนไหนก็ตาม ใช้ได้กันวันตายเลยครับ ติดตามอย่างต่อเนื่องคว้าโอกาสจากวิกฤตที่ไม่สามารถกำหนดได้ บางอย่างถึงจะมีเงินมากแค่ไหน ถึงจะมีความรู้มากแค่ไหน ถึงจะได้ผลตอบแทนมากแค่ไหน แต่ มันก็อาจจะทำไม่ได้ในการลงทุน มันต้องใช้เวลาและความอดทน